ที่ฟาร์มนี้นะคะ มีลาอยู่สี่ตัว เป็นพ่อแม่แล้วก็เป็นลูกสองตัว คนที่นี่นะคะ จะเลี้ยงลาเอาไว้เพื่อป้องกันหมาป่าที่จะมากินหรือว่ามากัดวัวที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ไปเราไปดูลากันเลยดีกว่าค่ะ
Today we're going to see the donkeys and you're so cute.
มาแล้วมาแล้ว ลามันมานี่แล้ว
นี่มามีจับมันหน่อย
Oh, oh, and you're so soft.
ตัวนี้ให้จับ นี่ตัวนี้ลูกมันเมลิซ่า
Yeah, okay.
แต่ว่ามันกลัวเรา It's scared.
Some of them are scared though.
ตัวนี้ไม่ให้จับแก
<laughs>
จับไปมันก็มองเราไปนะ ผิดกลิ่น เอ้ย ตกใจหมด ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไม่กล้าจับมาก จับได้แต่ตรงจมูกมัน
นี่ตอนนี้มันเดินตามมา เดินตาม
They were walking after my mom at that time.
เดินมาใกล้มากเลย มันดม หมามีด้วย
They were, they were smelling mommy.
<laughs> ดมหมามีใหญ่เลยลูก ตามมามันนึกว่าจะให้มันกินอะไร
And then they were like looking around and they
ดูใกล้ๆหน้าตามน่ารักเนาะ อยู่เมืองไทยไม่เคยเห็นนะเนี่ย เพิ่งมาเคยเห็นที่นี่เหมือนกัน ครั้งแรกเลย
นี่ตอนนี้มันกินหญ้าละ มัน หิว
And then, and then they ate grass.
ไม่ต้องงงนะหมามีทำอะไรตัวเนี้ย
Okay.
นี่มันก็จ้องแล้วเนี่ย จ้องอยู่สักพักหนึ่งเลย มันคงไม่เข้าใจนะว่าเราทำอะไรกัน <laughs> ถ่ายรูปมันทำไม อ่ะ มีลาก็ต้องมีวัว เพราะว่ามันมาปกป้องวัวใช่ไหม อ่ะ วัวเต็มไปหมดเลยแถวนี้ ที่มันมาเนี่ยมันนึกว่าเราจะให้อะไรมันกินเนี่ย มีตัวนั้นท้องด้วยอยู่ไกลๆนู่น ที่นี่เขาก็มีสิบกว่าตัวนะคะ แต่ไอ้ที่มันเดินมานี่ก็สี่ห้าตัวแล้วตัวใหญ่มากเลย อะ สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะว่าทำไมวัวมันหน้าตามันทำไมไม่เป็นอย่างนี้ ไอตัวลายจุดขาวดำเนี่ยมันเป็นโคนม ส่วนในวัวที่เราเลี้ยงเนี่ย สีดำเนี่ยมันเป็นโคเนื้อ ก็คือเป็นวัวที่เอาไว้กิน นี่ตัวนี้ตัวที่ท้องที่เมื่อกี้ดูอยู่ไกลๆเนี่ย มาใกล้ๆละ เดินมาถึงนี่เลย กำลังท้องนะเนี่ย เป็นมัมมี่แล้ว โอเค จะกลับแล้วนะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe สำหรับ Channel นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ